ขอต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่ช่วงโรงเรียนกระทะเหล็กครับ และช่วงนี้ก็เป็นช่วงสุดท้ายของรายการนะฮะเป็นช่วงที่เรานะครับผมพร้อมกับเพื่อนๆของเรานะครับจะมาร่วมทำอาหารไปพร้อมๆกับเชฟกระทะเหล็กของเราโดยที่จะมี ท่านผู้ชมทางบ้านนะครับที่สมัครเข้ามาทาง Facebook ของเรามาร่วมสนุกกันตรงนี้ด้วยวันนี้นะครับไปพบกับเพื่อนๆของเราเลยดีกว่าครับ พี่ผัดไทยครับ
จ้ายังอยู่นะคะ
ครับน้องปอย
ยังอยู่ค่ะ
น้องเอรินครับ
อยู่ค่ะ
และที่มาใหม่นะครับคุณแท็กครับสวัสดีครับสวัสดีครับ คุณหลิงครับ
สวัสดีค่ะ
และคุณเอครับ สวัสดีครับคุณเอนะครับผมคนนี้เป็นคนที่รักการทำอาหารแต่ว่าจริงๆแล้วอาชีพหลักคือเป็นช่างภาพ
ใช่ค่ะ
ครับผมช่างภาพอะไรครับ
ช่างภาพเกี่ยวกับ interior แล้วก็ landscape ถ่ายพวกรีสอร์ทอะไร
ครับแล้วเคยได้มีโอกาสไปถ่ายพวกรูปพวกอาหารด้วย
ใช่ค่ะ
คุณแท็กครับ
ครับ
เป็นทั้งพิธีกรครับถ่ายแบบด้วย
ครับ
ทำอาหารบ้างไหมครับ
การทำอาหารเนี่ยถือเป็นเรื่องเล็กนะครับเป็นเรื่องใหญ่เวลาทานกับเวลากลืน
เออ
เพราะว่ามันไม่อร่อย
ถูกต้องครับผม
เหมือนแอร์ปัญหาเดียวกันค่ะ
ปัญหาเดียวกันเลย
แล้วเป็นไงฮะน้องปอยหลังจากวันนี้ได้ลองชิมอาหารแล้วที่ดูแล้วเนี่ยทำยากไหม
ถ้าเรารู้วิธีเนี่ยก็ไม่น่าจะยากค่ะโดยโดยเฉพาะไอ้ตัวตัวซุปที่ว่า
เมงเมงโชยุเมื่อกี้นี้
ตัวนั้นอันนั้นน่าจะทำง่ายค่ะ
เห็ดเข็มทองก็ได้เนอะเห็ดเข็มทองมาสีสีนะทำเป็น
จริงๆก็ได้ครับถ้าเกิดถ้าเราไม่ทำเส้นเราก็ใช้เห็ดอะไรก็ได้ก็คือถ้าเกิดเราอยากให้ได้ feel เส้นๆมันได้หมด
ใช่ค่ะกินกับวุ้นเส้นก็ได้
ได้ได้อันนั้นก็ได้อันนั้นยิ่งอร่อยเลยฮะ
อร่อย
นะครับ นะก็จบไปเปลี่ยนเรื่องเถอะน้องแอร์ เป็นไงครับ
ก็อะไรที่แปลกค่ะปกติแอร์กินอะไรยากอย่างที่บอกอะไรเงี้ยเมื่อกี้ก็กินง่ายแล้วอร่อยดีแล้วแอร์เป็นคนชอบอะไรเค็มๆอยู่แล้ว
อ่ะต่อไปครับคุณหลิงครับเป็นไงครับเป็นคนที่รักการชิมอาหารแล้วไปชิมมาหมดแล้วเนี่ยประทับใจอาหารชาติอะไรมากที่สุดครับ
ชอบอาหารไทยเนี่ยค่ะ
อาหารไทย
เพราะว่าอาหารไทยเนี่ยมีครบทุกรส
อ่ะวันนี้แน่นอนที่สุดนะครับทั้งหกท่านนะครับก็จะได้มาทำอาหารนะครับได้ดูวิธีการทำอาหารและจะมีสองท่านที่ได้มาทำอาหารร่วมกับ เชฟกระทะเหล็กตอนนี้ขอเชิญเชฟกระทะเหล็กของเราครับเชฟอาหารไทยครับเชฟชุมพลครับ ครับผมนี่ครับภูมิใจนำเสนอนะครับหนึ่งในหนึ่งใน top chef ระดับ world class ของเราครับเชฟชุมพลนะครับเห็นล่าสุดบอกว่าไปไปทำอาหารมา
ครับ
ครับผมที่ไหนครับพี่
Middle East ครับ
Middle East
อาบูดาบี
ตะวันออกกลางนะครับ
อาบูดาบีไปเปิดร้านนะฮะ
ก็ต้องไปคิดเมนูกันอีกละ
ก็พัฒนาเมนูตลอดเมืองอาบูดาบีอย่างเงี้ย ชาวอาหรับก็นิยมซีฟู้ดเยอะหน่อยแต่ก็ต้องใช้เครื่องเทศแบบของไทยเต็ม
ๆแล้วเขาก็นิยมที่จะต้องให้เป็นอย่างนั้นด้วย
นิยมครับ
ครับนั่นก็คืออย่างเช่น concept ของอาหารที่จะมาทำให้เพื่อนๆของเราได้ลองทำกัน
เพราะว่าวันนี้เป็นเมนูแกงเขียวหวานไก่ดำ
แกงเขียวหวานไก่ดำกินกับอะไรครับ
กินกับโรตีครับทาน
กินกับโรตีครับเอาล่ะเชิญวัตถุดิบครับ
และวัตถุดิบสำคัญสำหรับเมนูก็มีดังนี้ครับแป้งโรตี ไก่ดำกะทิมะเขือเปราะเครื่องแกงเขียวหวานน้ำตาลปี๊บหอมแดงโหระพาใบมะกรูดกระเทียมตะไคร้รากผักชีและพริกไทยป่นครับ
ผมว่าเอางี้ดีกว่าน้องปอยเนี่ยเป็นคนที่คลุกคลีอยู่กับครอบครัวที่ชอบทำอาหารตั้งแต่ เด็กๆผมว่าออกมาออกมาโชว์เสน่ห์ซะหน่อยดีไหมครับ
โอ้โห ตบมือนะตบมือ
นะ มาไหมครับ
ผมว่าผู้ชมรอชมอยู่
แล้วอีกคนหนึ่งครับ ผมขอคนนี้เลยครับคุณเอครับ ครับ ครับเชิญเลยครับ
หัวใจสำคัญเวลาแกงเขียวหวานที่ทานกับโรตีเนี่ยต้องข้น เพราะว่าเราต้องทานไม่ใช่แกงที่
ไม่ใช่เป็นแกงที่แบบว่า
แบบแบบใสเกินไปอันแรกเลยก็หั่นข่าตะไคร้นะกระเทียมหอมนะครับ แล้วก็พริกใส่มากก็เผ็ดมากแล้วแต่ความชอบ
ครับดู
ข่าเนี่ยเวลาตำน้ำพริกแกงต้องใช้ช่วง
ช่วงสีเข้ม
สีเข้มตะไคร้เหมือนกันต้องใช้โคนเท่านั้น
โอ้โหหั่น
นี่ผิวมะกรูดรากผักชี
รากผักชี
ก็จะมีกระเทียม แล้วก็ใส่พริกใส่มากก็เผ็ดมาก ช่วงที่รอหั่นตรงนี้เนี่ยผมก็จะ ใช้สูตรตัวนี้นะฮะคั่วนิดหน่อย
เราต้องเอานี้ออก
นะครับเพื่อให้ได้กลิ่นหอม
อันนี้ก็เท่ากับประมาณสักหนึ่งช้อนโต๊ะละ
ผมคั่วพริกไทยไปด้วยนิดนึงนะครับ เพื่อให้มีความหอม
ครับ
พอนี้พอหอมแล้วผมตำมันนี้ก่อน
ครับ
นะฮะ
รวมกันเลย
รวมกันเลยครับ ตัวนี้ตำ
ไฟอ่ะไฟอ่ะ
เชฟแรงดีครับ
เราได้เครื่องเทศแล้วเวลาคั่วใหม่จะหอมมาก
ครับ
นะฮะตอนนี้เราก็ ใช้
เอาพริกนะฮะหอม
ทั้งหมดเลยครับ
ลงไปในครก
ใช่แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยไอ้นี่พริกขี้หนูครับ
พริกขี้หนูนะครับ
ฉะนั้นเนี่ยจะใช้ใช้ใบเพื่อตำน้ำพริกให้สีเขียว
เพื่อตำน้ำพริกให้
นี่โบราณเลยนี่นี่ภูมิปัญญาภูมิปัญญาของโบราณเลยค่อนข้าง fresh มากนะฮะ
ใช่
โอเค เราใช้ฉีกใบ
มะกรูดลงไปด้วยเลย
เครื่องเทศที่เราเราก็ใส่ไปเยอะหน่อย
ฮะอันนี้เขาเรียกตำเรียกสาวป่ะครับ เหมือนดนตรีนะตึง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 ติ้งตึงตึงติ้งติ้ง
จริงจริงไม่จริงๆโบราณเนี่ยสาวๆตำเรียกหนุ่มนะ
สาวสาวตำเรียกหนุ่ม
ใช่ หั่นลง
ว้าว
ผัดลงไปกับกะทิที่กำลังแบบว่าแห้งๆเนี่ยนะครับ
ใช่ฮะพอใส่เข้าไปจะมีกลิ่นหอมขึ้นมาทันทีเลยครับ ตอนนี้ค่อยๆหยอดไป
ครับ
ตอนนี้เราเราดึงรสชาติด้วย
ครับ
หัวน้ำปลา
นะฮะน้ำตาลปี๊บ
น้ำตาลปี๊บ
ก็ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะฮะ
นะฮะจะคิดจะเห็นว่าน้ำมันสีเขียวจะเริ่มออกมาแล้วฮะ
ครับ
นะฮะ น้ำมันสีเขียวเริ่มออกมาแล้ว
นะ
โอเคช่วงนี้ ผมใช้ ไก่ดำเลย
ไก่ดำเลย
เนื้อไก่ล้วนๆไม่มีหนังไม่มีหนัง
อ๋อลงไปผัดด้วยเลยนะครับ
วันนี้ ผมขออนุญาต
ครับ
ใช้ใบพริกเนี่ยฮะ
ครับ
ทีนี้ค่อยๆหางกะทิค่อยๆเติมค่อยๆเติมเห็นไหมถ้าเกิดมีมะเขือเปราะเราก็ หั่นบางๆ เพราะเราจะได้ทานกับ
แล้วก็จะได้สุกเร็ว
โรตีได้แล้วสุกเร็วๆนะฮะหั่นสดงี้ได้เลย
ๆครับ
เวลาแกงเนี่ย
ครับ
เวลาตรงนี้แล้วเนี่ยต้องไฟ เขาเรียก simmer แล้วเพราะถ้าเกิดเราใช้ไฟแรงเนี่ย
ไฟ
น้ำมันจะเยอะขึ้นมาทันทีนะกะทิจะแตกมันเกินไปตัวนี้ก็แค่ไก่สุกกันนะครับ ก็แค่ประมาณสักสามนาทีถึงห้านาทีก็โอเคแล้วยังโรตีเขียวหวานไก่ดำ
ครับผม
ทานได้ไหมคะ
ครับพอแกงได้ที่แล้วเนี่ยจะมีเทคนิคหนึ่งเวลาช่วงที่ใส่ใบโหระพาถ้าเกิดไฟไม่แรงเนี่ยเวลาใส่โหระพาไปเนี่ยใบโหระพาจะจะดำ
จะดำ
อ่าเพราะนั้น ตอนนี้จะสีสวยแหละตอนนี้ปิดผมปิดไฟแล้วนะฮะ
ครับผม
ตอนนี้รอโรตี
แล้วนี่คือ โรตีเดี๋ยวนี้ก็สำเร็จรูปมีแล้ว
เราจะทอดจากเป็น frozen เลยก็ได้นะฮะ
ใช่เขาบอกว่าถ้าอร่อยที่สุดนี่ให้ออกมาจากช่องแช่แข็งเลยครับ
ใช่
แข็งแข็งปุ๊บแล้วลงมาแล้ว
นะครับ
เลย
ต้องใส่น้ำมันไม่ต้องใส่
ไม่ต้อง
ไม่ต้อง
เพราะว่าในในในแป้งโรตีจะมี
มีน้ำมันอยู่แล้ว
มีน้ำมันมีเนยอยู่ละ ผมใช้ใบพริกเนี่ยแต่งจานง่ายๆเลย
น้ำมันเถียวนี่ออกมานี่ออกมาจากพวกใบพริก
ใบพริกครับ
ใบพริกใช่ไหมครับ
ก็ได้ทานเนื้อไก่ล้วนๆเลย วันนี้เนี่ยผมเอาบัตรดี
ครับ
นะ
ครับ
เทนิดนึง
ครับ
ดูลงไฟนิดนึงนะครับ
ครับ
เป็นไม่บัตรดีนะ เนี่ยบรันดีมันติดติดไฟอยู่นะครับ ผมโรยบรันดีที่ติดไฟเนี่ย
ครับ ลงไปบนแกงเขียวหวานอีกที
เล็กน้อยนะครับ
ครับ
เพื่อไม่ให้เพื่อไม่ให้บรันดีเวลาใส่แกงเนี่ยต้องเฟรมเบ้ก่อนไม่ให้ขม
ครับผม
นะฮะ หัวกะทิราดให้มันมีความ ยอดโหระพาก็พอสวย นะฮะอันนี้ก็เสร็จเรียบร้อย
เสร็จเรียบร้อยแล้ว
ทานเลย
นะครับ สำหรับโรตีแกงเขียวหวานไก่ดำ
และนี่คือเมนูโรตีแกงเขียวหวานไก่ดำเครื่องแกงที่ผัดเคล้ากับเนื้อไก่ดำจนเข้ารสทานคู่กับแผ่นโรตีทอดกรุบกรอบเป็นเมนูความอร่อยที่เข้ากันอย่างลงตัว
เดี๋ยวเราต้องรออีกสองท่านของเรานะครับผมที่กำลังทำทำให้เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาจัดจานกันแล้วก็ลองชิมกันแล้วมาดูกันว่าใครจะได้เป็นนักเรียนดีเด่นของวันนี้ไปครับผม เสร็จเรียบร้อย ถือว่าทั้งสองท่านนี่แต่งหน้าแต่งตาของจานของคุณนี่ได้ใกล้เคียงกับเชฟมากนะ
สวยกว่าสวยกว่า
สวยกว่าสวยกว่าด้วยนะฮะเครื่องแกงของปอยนี่เขาตำละเอียดมากเพราะเขาตำจนเชฟทำเกือบเสร็จแล้วอะ <laughs> ตอนนี้ก็ได้เวลาชิมกันแล้วสำหรับโรตีแกงเขียวหวานไก่ดำนะครับผมซึ่งก็มีคุณประโยชน์จากไก่เพิ่มเข้ามาด้วยนะครับในเมนูนี้ลองชิมของเชฟก่อนเลยครับ ลองชิมเลยนะฮะแล้วก็จำรสชาติเอาไว้นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะทำนะแอร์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 เบรกเบรกคอมเมนต์ก่อนแล้วเดี๋ยวให้กินอีกครับเธอเธอทานอะไรเธอทานหมดนะน้องคนนี้นะครับเป็นไงบ้าง
อร่อยค่ะ
อร่อยไหม
ไม่เผ็ดไปมีทุกรสชาติแบบรวมกันเลย แล้วหอมมากจริงๆค่ะ
เป็นไงครับแท็กครับ
ครับรู้สึกว่ามันเข้มข้นมากๆนะครับรู้สึกเราได้กลิ่นของเครื่องเทศเลย
ตามปกติเอ่อเคยได้ยินว่าไก่ดำมันจะเนื้อแข็งแต่นี่ไม่แข็งเลยค่ะแล้วก็ ไอ้พวกเครื่องเทศอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือมันแบบกลมกล่อมหมดทุกอย่างเลยค่ะ
เอาละครับ ตอนนี้ต่อไปครับของน้องปอยครับไม่ต้องรอแล้วนะครับพี่ผัดเริ่มจัดการแล้วนะครับ
พูดตรงๆเลยนะ อร่อยมาก อร่อยอีกแบบนึงจริง
โอ้โห
อันนี้คือแบบ ถ้าคนโบราณเขาบอกนะคะคนเนี้ยใจใหญ่ทำอาหารแบบคนใจใหญ่แบบโอ้โหเต็มที่
ก็อร่อยครับมีข้าวข้าวสวยเพิ่มไหม
ครับ
เนื้อไก่เนี่ย จะยังไม่ค่อยเข้าเนื้อนิดนึงแต่โดยรวมแล้วโอเค
ค่ะ
มาขอบคุณแน่ครับ
เอ๊
เป็นไงครับคุณหญิงครับทานแล้ว
ของคุณเอเนี่ยนะคะจะแบบออกนวลๆขาดเค็มไปนิดนึง
ทานไปแล้วนึกถึงแม่ครับ
<laughs> อย่างนั้นเลยเหรอ
แม่ชอบทำอะไรที่แบบว่าไม่ต้องรสชาติจัดมากนะครับก็ค่อนข้างแบบว่ากลางๆนะครับแต่ก็อร่อยครับชอบครับผมนึกถึงแม่ครับสวัสดีครับผม
แม่ครับ
นี่คือเสน่ห์ของการตำน้ำพริกแกงสดความแตกต่างจะไม่มีเยอะแต่ถ้าเกิดลองเอาไปซื้อน้ำพริกแกงมาถ้าเกิดมาแกงเนี่ยจะต่างกันโดยสิ้นเชิง
นะครับก็ได้ชิมกันไปเรียบร้อยแล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะให้คะแนนกันและเดี๋ยวกลับมาดูกันว่าใครจะได้เป็นนักเรียนดีเด่นครับ เลขที่ออก
อ้าวไม่ใช่หวยครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับผลนะฮะก็ออกมาแล้วนะครับผมได้ชิมกันไปแล้วนะครับสำหรับของทั้งน้องปอยของน้องเอนะครับท่านแรกครับผมคุณหลิงนะครับให้คะแนนกับ คุณ เอครับ ท่านที่สองนะครับคุณแท็กนะครับให้คะแนนกับ
ครับ
น้องปอยครับ น้องเอรินนะครับให้คะแนนกับ ใครเอ่ยจ๊ะ
ปอยค่ะ
ปอยครับ และท่านสุดท้ายครับพี่ผัดไทยครับปิดให้หน่อยครับให้คะแนนกับ
ปอยค่ะ
ปอยครับแสดงว่าวันนี้นะน้องปอยนะครับก็ได้เป็นนักเรียนดีเด่นได้รับใบประกาศนียบัตรจากเราไปครับขอบคุณเชฟชุมพลมากๆนะครับวันนี้ครับขอเสียงปรบมือด้วยครับครับ สนุกกันอีกแล้วนะครับผมกับเมนูจากเชฟชุมพลนะครับผมทุกสัปดาห์นะครับในช่วง Cooking with Iron Chef หรือโรงเรียนกระทะเหล็กคุณก็จะได้มาร่วมสนุกนะครับเพียงคุณสมัครเข้ามาทาง Facebook คุณก็มีโอกาสเข้ามาทำอาหารแบบนี้ได้และเช่นเคยครับท้ายรายการนะครับ วัตถุดิบทั้งหมดก็จะมอบให้กับมูลนิธิดวงประทีปวันนี้เวลาของเราหมดแล้วครับพบกับเชฟกระทะเหล็กประเทศไทยใหม่สัปดาห์หน้าวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ